มหาราชอุบาสกผู้มีปัญญาพึงปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วยได้รับทุกข์เป็นไข้หนักด้วยธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการว่าหนึ่งท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหว ในพระพุทธเจ้าว่าเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและข้อปฏิบัติให้ถึงซึ่งวิชาเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเป็นผู้รู้แจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกคนที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นผู้มีความจําเริญจําแนกทำสั่งสอนสัตว์สองท่านจงเบาใจเถิดว่า ท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรมว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสไว้ดีแล้วเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพงเห็นได้ด้วยตนเองเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดการ เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนดังนี้ 3. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านมีความเลื่อมใสอันอย่างลงมั่นไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ ว่าสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติให้รู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วเป็นผู้ปฏิบัติสมควรแล้วอันได้แก่บุคคลเหล่านี้คือคู่แห่งบุตษสีคู่นับเรียงตัวบุตได้แปดบุต นั่นแหละคือสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสงควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาเป็นสงควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับเป็นสงควรรับทักกีนาเป็นสงที่บุคคลทั่วไปจะพึุงทำอัญจชลี เป็นสงที่เป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าดังนี้ 4. ท่านจงเบาใจเถิดว่าท่านเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยศินทั้งหลายชนิดเป็นที่พอใจของเหล่าอริยเจ้าเป็นสินที่ไม่ขาดไม่ทะลุไม่ดาบ ไม่ปลอยเป็นสินที่เป็นไทยจากตันหาเป็นสินที่ท่านผู้รู้สรนเสริญทิฏฐิไม่ลูกคลำเป็นสินที่เป็นไปพร้อมเพื่อสมาธิดังนี้มหาราชาอุบาสกผู้มีปัญญาครั้นปลอบอุบาสกผู้มีปัญญาผู้ป่วย ได้รับทุกเป็นไข้หนักด้วยทำเป็นที่ตั้งแห่งความเบาใจสี่ประการนี้แล้วพึงถามอย่างนี้ว่าท่านมีความห่วงใยในมารดาและบิดาอยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในมารดา และบิดาอยู่อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้เช่นกับเราซึ่งมีความตายเป็นธรรมดาถ้าแม้ท่านจักกระทําความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จักตายไปถ้าแม้ท่านจักไม่กระทํา ความห่วงใยในมารดาและบิดาก็จับตายไปเหมือนกันขอท่านจงละความห่วงใยในมารดาและบิดาของท่านเสียเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในมารดาและบิดาของเราแล้ว อุบาสกนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่าก็ท่านยังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่หรือถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในบุตรและภริยาอยู่อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้เช่นกับเรา ซึ่งมีความตายเป็นธรรมดาถ้าแม้ท่านจะก,กระทำความห่วงใยในบุตรและปริยาก็จกตายไปถ้าแม้ท่านจะไม่กระทำความห่วงใยในบุตรและภริยาก็จกตายไปเหมือนกันขอท่านจงละความห่วงใยในบุตร และภริยาของท่านเสียเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเราละความห่วงใยในบุตรและภรรยาของเราแล้วอุบาสนั้นพึงถามเขาอย่างนี้ว่าท่านยังมีความห่วงใยในกรรมคุณห่าอันเป็นของมนุษย์อยู่หรือ ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าเรายังมีความห่วงใยในกรรมคุณห้าอันเป็นของมนุษย์อยู่อุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่ากรรมอันเป็นทิพย์ยังดีกว่าปราณีตกว่ากรรมอันเป็นของมนุษย์ขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากกรรมอันเป็นของมนุษย์ แล้วน้อมจิตไปในพวกเทพฉันจะาตุมหาราชิกาเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากกามอันเป็นของมนุษย์แล้วจิตของเราน้อมไปในพวกเทพฉันจาตุมหาราชิกาแล้วอุบาสกนั้น จึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าพวกเทพชั้นดาวดึงยังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพชั้นจาตุมาราชิกาขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วน้อมจิตไปในพวกเทพชั้นดาวดึงเถิด ถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากพวกเทพชั้นจาตุมาราชิกาแล้วและจิตของเราน้อมไปในพวกเทพชั้นดาวดึงแล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าพวกเทพชั้นยามายังดีกว่าประณีตกว่า พวกเทพชั้นดาวดึงพูกเทพชั้นดุสิตยังดีกว่ายังปราณีตกว่าพูกเทพชั้นยามาพูกเทพชั้นปรนิมนิมมานรดียังดีกว่าประณีตกว่าพูกเทพชั้นดุสิตพวกเทพชั้นปรนิมมิตตวสวัตตียังดีกว่าประณีตกว่าพวกเทพ ฉันนิมมานรดีลรมมาโลยังดีกว่าปราณีตกว่าพวกเทพฉันปรณนิมมิตรวสวตีขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากพวกเทพฉันปรณนิมมิตรวสวตีแล้วน้อมจิตไปในพรมมโลกเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเรา ออกจากพวกเทพชั้นปรณนิมมิตตวสวัตตีแล้วและจิตของเราน้อมไปในปรหมโลกแล้วอุบาสกนั้นพึงกล่าวกับเขาอย่างนี้ว่าท่านผู้มีอายุแม้ปรหมโลกก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนอย่างนับเนื่องในสักกายะขอท่านจงพรากจิตให้ออกจากปรหมโลก แล้วนำจิตเข้าไปในความดับแห่งสักกายยะเถิดถ้าเขากล่าวอย่างนี้ว่าจิตของเราออกจากปรมโลกแล้วและเรานำจิตเข้าไปในความดับสักกายยะแล้วมหาราชะเราไม่กล่าวถึงความต่างอะไรกันของอุบาสกผู้มีจิตพ้นแล้วอย่างนี้ กับพิกขุผู้พ้นแล้วตั้งร้อยปีคือพ้นด้วยวิมุตเหมือนกัน